ก็คือไปอยู่กองรวมกันที่เดียว
ใช่ แต่อยู่ไกลเราไง
สุดยอด
เอาแมวมาป่ะเนี่ย
เอามาแมวใครอะ
<laughs>
ไปแอบขอบแมปเลยเดี๋ยวจู้คนเดียว แล้วเดี๋ยวซ่อมด้วย เดี๋ยวเล่นคนเดียวเกม จุกไปซ่อมไปอ่ะ
จะคอยดู จะคอยดู
อุ้ยฆาตกรกากมีแค่ห้อยแค่อันเดียวเนี่ย
ทำไมกูล่ะ
อันดีกว่า มีสามอันดีกว่าเป๊ะเลย
จะจุกไม่ใช่เหรอ
เออจูบดิ
ตอนนี้พี่อยู่ในโรงนะ
ไอ้
อุ้ยมันดูแบบนี้ดิ
ตอนนี้ทำไร
ตอนนี้เรียกฆาตกร
เฮ้ย
ไมเคิล
เฮ้ยไมเคิล <laughs> ไอ้เชี่ยมันหัวใจไม่เต้นด้วย
ไมเคิลยังไม่รู้เรื่องเลยซ่อมต่อ
หัวใจไม่เต้นด้วย มันดูด มันดูด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันดูดอย่าให้มันดูด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยชั้นสองแล้วดูดิ
ดูดยับเลย
ยืนตรงนี้กันเต็มเลย
คนตั้งเยอะตั้งเยอะ
ฆาตกรเป็นน้องฆาตกรเป็นน้องมันหลง น้อง
เดี๋ยวคนอื่นมันไม่ลง
ใช่มันไปเอาคนซ่อมเครื่อง
มาแล้วมาแล้ว
ใครรักมา
ดูดมัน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 ดูด
แม่งมาเงียบๆเลย
มาบ้านเล็กแล้วมันมาบ้านเล็กแล้วมันมาลงนาแล้วมันดูอยู่มันดูอยู่ ไปเลยไปเลย
ข้างนี้เดียว
ไหนคนจะจุกอยู่ไหน
เนี่ยนั่งซ่อมอยู่ข้างผมอะ
<laughs>
<laughs>
ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เออมันมาแล้ว
ใช่เหรอ
ได้ดิ
ไหนอะ
มามาลงนา
โทเทมอยู่ทางซ้ายตอนนี้
แกะเลย
ยังไม่เห็นเลย
ไหนว่าโทเทมมีอันเดียวที่แขวนเสามีอันเดียวว่าสาม แขวนโหดซะด้วย
เดี๋ยวคิดเอง
กูเรียกซะยับเลยบอกว่ามีอันเดียว ว่าผิดฝั่ง <laughs> ผิดฝั่ง <laughs> เออ
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยตีกล่องเฉยตีกล่องเฉย
บอกแล้วเป็นน้อง
เฮ้ยมันตามจุกมาสเตอร์ว่ะ
คนเดียวที่ถูกใจ
เออ
เฮ้ย ไปดีกว่า
นี่ไงมันมาแล้วว่ะ
มันปิดไฟด้วยมันปิดไฟหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
มันดูดใครเต็มอ่ะ
มันดูดใคร
อยู่กับผมครับ
น่ารู้แล้วดูดใคร
อยู่กับผมครับ
ต้องล้มไม้ต้องล้มไม้ทีเดียวล้ม
มันอยู่นานวะไอ้เฟส3นะ
พักหนึ่งอะ
อุ้ยฆาตกรหาย อยู่แล้วแต่ ACC มาแล้วผมมาบ้านเล็กแล้วผมมาบ้านเล็กแล้ว
น้องไล่ใครน้องไล่ใคร
อยู่กับผมเอาไปตุ้ย
เอื้อ
เฮ้ย
เรียบร้อย
จุ๊กพัตเตอร
อะไรวะเนี่ย์ อยู่ดีก็เดินไปไปก็แผก
ล็อกหลบไง
กลัว กลัวน้องงอน
เฮ้ยเดินไปเครื่องเสร็จเดินไปเครื่องเสร็จ
เดินมาทำไม
พังเครื่องพังเครื่องเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
เฮ้ยเดินกลับเดินกลับเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
อืม
เดินไปเครื่องเสร็จแล้วเดินไปเครื่องเสร็จแล้ว
น้องเขามีเข้าอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ดึงเลยดึงเลยดึงเลยเฮ้ยมันกลับมันกลับไม่ได้ไม่ได้
ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันดูดมันดูดมันดูด
อย่างเงี้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ ตายตาย
เฮ้ยเดินกลับเดินกลับไปแล้ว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 
นกไฟฉายไฟฉายนกไฟฉายม่วงอ้าวพี่แนท มาทำไม
หนี
ฉายย่อส่วน
กลัว
ไฟฉายม่วงอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงเครื่องเลย
ตรงฮุกมันอยู่ตรงฮุกมันอยู่ตรงฮุกแอบดูมันแอบมันหาใครอยู่ก็ไม่รู้
ใกล้ฮุก
ไปเครื่องไปเครื่อง เครื่องไม่มีใครแตะ
เฮ้ยเราซ่อมฝั่งเดียวไม่ได้นะ ฝั่งพันเล็กอะซ่อมไปสองเครื่องแล้ว
ไปไหนแล้ว
มาเดินหาพี่แนทอยู่เอ้าโอ้ตกใจ
นี่
เนี่ยนบไอ้ไฟฉายอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ตรงกองฟาง
ตามไป
ตรงนู้นตรงนู้น
มันมาแล้ว
ซ้าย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 
คนตั้งเยอะตั้งแยะ
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าข้างหน้าเออเดินตกไปที่
มันมาแล้วมันมาแล้วเข้าไม่ได้
<laughs> มันก็มาแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ไม่ได้มันมาแล้ว
ป้า
อยู่ข้างกองฟางทางซ้ายเลยมันดูดใคร
รู้ไม่รู้ไปเลย
มันตามผม
ตามดาวิดตามดาวิด
ตามผมเอ้าไม่ตาม มันเห็นใครหรือเปล่ามันเข้าลงนาไปแล้ว
อยู่ใครอยู่ ย้ายมายังที่เดิม ไปขาย
เฮ้ยมามันก็เฮ้ยดูดจนเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเดวิดโดนแล้ว
อุ้ย อุ้ยเจออีก
เฮ้ยสวัสดีครับเดวิด
<laughs> โคตรเนียนเลยเดี๋ยวข้ามเราไปไกลก่อนเดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยโทษนะครับมันไล่ผมอยู่ครับ
ไล่เลยเหรอ
ตอนนี้
กลับ
มันมาครับกลับมากลับมา นั่งไว้ตอนนี้นั่งไว้ระวังมันกระทืบเครื่องแล้วมันเห็นนะ
กระทืบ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 เครื่อง นี่
เฮ้ย โคบจะเต็มแล้วโคบจะเต็มแล้ว มันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันไม่อุ้มตอนนี้พี่วันเห็นว่ะ
เอาเลยอุ้มลงไม่อุ้ม เย้จะได้
มันหันไปพอดี
อะไรวะ
ดูเกมดีครับ
อย่าอุ้มกู
มันอุ้มใคร
อุ้มเติ้ล
เฮ้ยเนียนตั้งนานนะไอเซอร์เอ้ย
ตัวอยู่ไหนอะ โอ้ยที่มาโคตรอยู่วะ
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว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 
ไปกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
สุดดีพูดดังๆเลยไม่ได้ยินเสียงมันเบา
ไปดึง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 อุ้มผมอุ้มผมอุ้มผม
ทำอะไรสักอย่าง
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย
ต้องช่วยไหม
ฮุกอยู่นี่ฮุกอยู่นี่ เออ มันเห็นพี่นพมันเห็นพี่นพ เอ้ยไม่เห็นวะไม่เห็นวะ
ผมไม่เห็น เห็นแต่รอยเท้า
เฮ้ยทำไมยืนมองแถวเนี้ย ไปไหนก็ไป
ที่มันเงียบอ่ะ
ผมมีแทงหลังยังอยู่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 
ทำไมอยู่มืดอ่ะ ทำไมมันเงียบอ่ะ
เดินวนไปแล้ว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 ดึงได้ดึงได้ดึงได้ไปแล้วไปแล้ว
มาตรงพี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันเรียกกับน้องหน่อยดิ
อีกแล้ว
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไหนน้องอยู่ไหนน้อง
กลับมาแล้ว ตามมาซันนี่ไปตามมาซันนี่ไป
ย้ำเครื่องเดิมย้ำเครื่องเดิม
เดี๋ยวไปเทมมา
ทืบเครื่องแรงนะเนี้ย
ตัวดำๆเดินตัวนี้
จะเสร็จแล้ว
อยู่ตรงฮุกอยู่ตรงฮุกเมื่อกี้
โนวันเปล่าไม่รู้
เอาไป แล้วไปเล็กไปแล้วไปเล็ก
มีใครเอาไฟฉายไปหรือยัง
ใช้พยาบาลเลย
ไปแล้วไปแล้วติดมืออยู่เนี่ย
เฮ้ยเล่นไมเคิลยังโนวันไม่อีกเหรอโกงไป
เฮ้ยน้องกลับมาเครื่องน้องกลับมาเครื่อง
เอ้ยน้องโด
เฮ้ยวิ่งมันนี่ อยู่หลังเลยมันดูดมันดูด
น้องดูดน้องดูดอยู่น้องดูดอยู่น้องกลับไปน้องกลับไปเครื่อง
ลุมฮิวลุมฮิวสองคนแป๊บเดียวสองคนแป๊บเดียว
น้องน้องเซ็ตเครื่องอ่ะ
น้องห่วงไปหาเครื่องอื่นปะ
น้องตาม ตามบอกว่าตาม ตามบอกว่า
ในโรงนานี่มีเครื่องนึงนี่ ใช่ไหม
เงียบอ่ะ
อืม
ซ่อมสามซ่อมสาม
ถ้ามันไปไหนแล้ววะ
ยืนดูดอยู่ข้างหลังเนาะเฮียเอ้ย
โอ้ basement นะซันนี่ นั่นไง
เฮ้ยเนี่ยมีคนเรียกแล้ว
น้องน้อง
โอ้ยอุตส่าห์แอบซ่อม
มาแล้วมาแล้ว
น้อง
อุตส่าห์แอบซ่อม เครื่องระเบิดเฉย
ดูเครื่องนี้ให้ ดูเครื่องนี้ให้
หาโทเทมด้วยอ่ะซ่อมมาเลยผมวิ่งหาโทเทมละ นี่เจอแล้วหนึ่งอัน
ไม่เอามาหรอกมั้งโนวันอ่ะ
มายัง น้องออกมายัง
ไม่รู้สิ
น้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้ว
กลับไปที่ฮุกกลับไปที่ฮุก
ไปไป ไปซันนี่ซันนี่เร็ว
แกะโทเทมเดี๋ยววิ่ง แกะโทเทมก่อนแกะโทเทมก่อนแกะโทเทมเอาชัวร์เอาชัวร์
น้องมาขึ้นเครื่องนี้
ไปเร็วไปเร็ว
ชัวร์เอาชัวร์ ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งหาโทเทมวิ่งหาโทเทม
ประตูอยู่ตรงนี้เลย
น้องยังอยู่เครื่องนี้อยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่
เครื่องไหน
ไปแล้วไป
เครื่องนู้น
เครื่อง
โอเค
เดี่ยวอะเครื่องที่ซ่อมมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ซ่อมมีเครื่องอยู่ซ่อมมีเครื่องอยู่ซ่อมในแมส
น้อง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 ไม่ไปอ่ะ มันหาใครอยู่เนี่ยมันหากูอยู่เนี่ย
ล่อมันล่อมัน
อุ้ยเอาโหยตกใจวิ่งสปินเบิร์ดไปแล้วหาย อุ้ยนึกว่าเห็น ยังอยู่
จะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ้า วิ่งเข้านี้
70 แล้ว70แล้ว
เฮ้ยแกะโทเทมไปสองอันเองนะ
เอาไงอะซ่อมเสร็จเลยไม่รู้ว่าเอา 99 พอ
เร็วเร็ว เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
โอเค
น้องเห็นแล้ว น้องเห็นแล้ว
ตูซ้ายนะตูซ้ายนะ
มีอะดรีนาลีนมีอะดรีนาลีน
ตูซ้ายนะ
มีอะดรีนาลีนมีอะดรีนาลีนเฮ้ยมันเดินเร็วอ่ะมันเดินเร็วมากเลยมันมีโนวันด้วยเนี่ย
เฮ้ยมัน มีแน่เลยมันมีแน่เลยโนวันนะ
มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว กูโดน
มันเดินเร็วมากเฮ้ยมี
กูโดน
แกอยู่แกอยู่น้องไม่มี
น้องหลงอยู่น้องหลงอยู่น้องมาแล้วเดินโคตรไวเลย
แก
มันมีโนวันมีโนวัน
แล้วเสร็จแล้ว แกแล้วแกแล้วฉันดู80แล้ว90
เออ
ตู้ในบ้านอ่ะ
เอออยู่ฝั่งบ้านใหญ่มั้ง ไม่ใช่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่หลัง
ฝั่งลงหน้าแถวลงหน้า
ฝั่งขวาฝั่งขวา อยู่ตรงลงนาเลย
ประตูใกล้กันมากเลย
เปิดเลยเปิดเลยครับผม
น้องหลุดนะน้องหลุดนะ
จะทำเฟซครับ
เฮ้ยหลุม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 อยู่นี้หลุมอยู่นี้
เป็นกุญแจเนี่ย
ไม่มี
น้องไปไหนเราไม่รู้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องดูดใคร
เออ
นั่นไง
นั่นไง
มันแอบอยู่ตรงนี้
เฮ้ยทำไมเซอร์ยังอ่ะ
<laughs> อุตส่าห์จะเป็นฮีโร่เป็นได้แค่ไอ้โง่
น้อง เปิดประตูเหรอ
ใช่
กำลัง
<laughs>
น้องไปหาสองคนนู้นแล้ว ประตูจะเสร็จอย่างตรงนู้นนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว 99แล้ว
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
ยังอยู่นะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแล้ว
พี่แนทประตูเนี้ยเสร็จยัง
ยังไม่ใกล้เคียงเลย
เอาตัวนี้
ฮิวมีฮิวตัวเองปะ
ไปแล้วกลับไปแล้ว
มันมาแล้ว
โอ้โห แม่งไม่ถึงครึ่งหลอดเลย พี่แนทวิ่งไปประตูนั้นได้ปะ
บล็อกไม่ได้นะบล็อกไม่ได้ <laughs> แดงทีเดียวล้ม
อุ้ยบล็อกนี่มีไฟฉาย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไว้ใจ
เปิดแล้วนะ ตัวอยู่ไหนอะ
นั่นไอ้หมด
มายัง
เฮ้ยหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปบล็อกได้ไปบล็อกได้
พี่แนทอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังวิ่งไปประตูนู้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บล็อกดิซันนี่บล็อกดิบล็อกบล็อกบล็อก
บล็อกมันไม่ใช่บล็อกกู
บล็อก
กูไปแล้วอย่ามายุ่งกับกู
บล็อกดิบล็อกดิบล็อกบล็อกบล็อก
อย่ามายุ่งกับกู
มาแล้วน้องมาแล้วน้องมาตัว
อย่ามายุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
มีไฟฉายไฟฉายส่องส่องส่อง
อยากออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ปิ้วปิ้ว
เร็ว
ไป
ไปเลยไปเลยไป
วิ่งวิ่งออกมาวิ่งออก
แล้ว
เลยไป
มา
ไปแล้ว
เลย
ไอ้พวกคนเลว
ไปไงพี่นัทไว้ใจผมไปไงเออเขาออกกันหมดเลยดูดิ
สุดยอดเมื่อกี้ใครมีไฟฉาย
ผม
สุดยอดมากเลยซันนี่
เออ
อีกคนมีไฟฉายม่วงนะ
เออแต่ไอ้คนวิ่งออกประตูคนวิ่งออกประตูไปเลย
เร็ว เร็ว เร็วมากซันนี่สุดยอดมากเลยซันนี่
เออ
คือคนดีอ่ะ